My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I find you in my dreams.
มะละกอแครอทเห็ดฟางเห็ดหูหนู ค่อยๆคนเพราะว่าผัดเต็มกระทะ ถ้าจะสะใจก็คือเตาแก๊สกระทะใหญ่ๆ เทฟลอนใช้ ตะหลิวเหล็กไม่ได้ ต้องค่อยๆคน แต่กระทะก็ร้อนฉี่เลยนะ ร้อนฉ่าเลย หมดแล้ว แล้วก็น้ำร้อน ใช้น้ำร้อนอุณหภูมิเขาจะได้ไม่เสียไป กระทะก็จะร้อนอยู่ตลอด ถ้าใช้น้ำเย็นความร้อนมันก็สูญเสียไป กระทะต้องมาใช้พลังงานเริ่มความร้อนใหม่ เติมซีอิ๊วขาว เพราะวันนี้ผัดเยอะ ลูกต้องการให้ผัดเยอะๆ เราจะเอาไปแบ่งกันกิน เวลาไปเปิดร้านขายของก็จะเอาใส่ กล่องใส่ถุงไปกิน เวลาใส่ไข่แล้วมันจะข้น ตอนยังไม่ใส่มันจะดูน้ำเยอะ ใส่น้ำตาลแล้วเป็นอันดับสุดท้าย แล้วก็ชิมอีกที แล้วก็ใส่ไข่ใส่ต้นหอม น้ำตาลเพื่อความกลมกล่อม พอละ เบาๆแบบนี้แหละ ไข่นี้สุกง่ายมากๆ นะคะ โดนความร้อนก็สุกละ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะ ช่วงนี้ลูกขอเมนูผักกับไข่ งดเนื้อสัตว์ไปก่อน ฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรง เพราะว่าต้องใช้พลังงานทำงานขายของ จะไม่กินตามใจปาก ก็เป็นความคิดที่ดี น้ำมันจะไม่ขาวขุ่นมาก ต้นหอมมันก็สุกง่ายอยู่แล้ว สีสันนะคะ สารพัดสี เตรียมตักขึ้นได้ ขอชิมอีกรอบได้ไหม มันอร่อย รสธรรมชาติจากผักหน้าฝน อร่อย รสเบาๆ รสเบาๆ แบบไม่เค็มไม่หวาน ปิดไฟได้แล้วค่ะ เตรียมตัก ใส่ชามโตใบเดิม โตมาก กินผักหลากหลายชนิด เราก็ไม่ได้ผัดมะละกออย่างเดียวนะคะ เอาผักอื่นๆ ที่มันมีประโยชน์อะ เอามาใส่ด้วยอย่างละนิดละหน่อย รอบนี้ลูกขอเยอะหน่อย กินที่บ้านด้วย กินที่ ร้านขายของด้วย มีเห็ดฟาง มีเห็ดฟางดอกผอมๆ ลูกชอบกินเห็ด กินมะละกอ เมนูผัก ผักพืชผักทุกชนิดเป็นสมุนไพร มีฤทธิ์ทางยานะคะ ผักที่กินยอดมันจะ เพิ่มยูริก ร่างกายเราก็ผลิตกรดยูริกอยู่แล้ว สะสมตามข้อ เพราะฉะนั้นเราก็ กินยอดผักให้น้อยลงนะคะ กินใบ กินผล กินดอก เอาละโอเค